สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel เช่นเดิม มาทำการอัปเดตเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกันต่อ และอัปเดตกลุ่มเปราะบางล่าสุด รอรับเงินวันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบสอง และวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ใกล้จะถึงนี้ ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน ผู้สูงอายุนะครับ จะได้รับเงิน และอัปเดตเรื่องของเงิน หนึ่งหมื่น บาท หลังจากแถลงนโยบาย ในวันพฤหัสบดีวันที่ สิบสอง และวันศุกร์วันที่ สิบสาม ต่อ ทางด้านคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุ เตรียมจ่ายเงินพิเศษให้กับผู้สูงอายุถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน โดยมีแนวทางในการจ่ายเงินสงเคราะห์ เบี้ยยังชีพ คนชรา จ่ายให้แก่ผู้ที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ หรือสวัสดิการคนจน เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา เก้า เดือนด้วยกัน ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนนี้ โดยจ่ายเป็นไตรมาส ซึ่งที่ผ่านมาจ่ายงวดแรกให้กับกลุ่มนี้ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โอนเงินพิเศษผู้สูงอายุ หรือเงินคนแก่ เบี้ยยังชีพ กลุ่มเปราะบาง ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ สำหรับงวดนี้จ่ายเป็นงวดที่สามแล้วนะครับ กำหนดการโอนให้กับกลุ่มนี้ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สิบสอง กันยายน และ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ซึ่งในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเงิน สามร้อย บาท ให้ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าห้า วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็โอนเงิน สามร้อย บาท ให้ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพั ห้าร้อยหนึ่ง และวันสุดท้ายวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเงินให้ผู้ที่เกิด ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสอง จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยแยกรายละเอียดดังนี้ สำหรับกลุ่มนี้ที่เกิดวันที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยสอง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด รับเงิน สามร้อย บาท เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ด รับเงิน สองร้อย บาท และเกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด จะได้รับเงิน หนึ่งร้อย บาท หลังจากนั้น กลุ่มนี้รอรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้เลย หลังจากที่ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ จะทำการแถลงนโยบายเงิน หนึ่งหมื่น บาท กระตุ้นเศรษฐกิจ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง และวันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายนนี้ต่อเลย ซึ่งทางด้านนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ได้ให้สัมภาษณ์ แบบสั้นๆ แต่ได้ใจความ ว่า ไทม์ไลน์แจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเป็นหน้าที่ ที่ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง จะแจ้งอย่างเป็นทางการ จะแถลงอย่างเป็นทางการ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง และวันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายน สัปดาห์นี้ที่ใกล้จะถึงนี้ และล่าสุดนะครับ ทางด้าน นะครับวรวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงพม.ได้ออกมาเตือน ว่าสำหรับ คนพิการ ให้ตรวจสอบ ด้วยว่าบัตรหมดอายุหรือยัง เพราะบัตรประจำคนพิการมีอายุเพียงแค่ แปด ปีเท่านั้น นับตั้งแต่วันที่ออกบัตร หากบัตรหมดอายุแล้วต้องไปต่ออายุ บัตรคนพิการด่วน และตรวจสอบบัญชีธนาคารรับเบี้ยพิการ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือน ของกลุ่มเปราะบางจริงๆ อย่างไรความชัดเจน แน่นอนครับ วันพฤหัสที่ สิบสอง และวันศุกร์ที่ สิบสาม นี้ รอความชัดเจนแน่นอน และกลุ่มเปราะบางได้รับเงินหลังจากแถลงนโยบายแน่นอน หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะครับ ให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปข่าวสารที่เป็นประโยชน์มาพูดคุยต่อไป สวัสดีครับ